สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนแตงครับแตง แตงเตี้ยแตงเป็นโรค แตง ใบด่างครับ ใบมันเป็นจุด เป็นโรคไม่ขึ้นนะครับ นี่ ไม่ว่าเป็นเพราะอะไรครับ ดินก็ขุด นี่ครับ สุดที่แล้ว เพื่อนคนปลูกหน้าฝนตรงนี้นะครับขึ้นสวยงามนะ ตัวนี้ครับตัวที่ผมเคยลงคลิป ตรงนี้สวยงามนะ แต่ตรงนี้ปลูกใหม่ไม่ขึ้น ครับ อันนี้เป็นหินนะครับปลูกสีหิน รดน้ำทุกวัน แต่รดน้ำทุกวันนี่ทำให้ดินแข็งครับ เอาน้ำใส่ร่องที่จริงต้องยก คันคูขึ้น นะครับ กันดิน แข็ง ยกคันคูแบบนี้ครับนี่ร่องเป็นร่องเล็กๆแบบนี้นี่นี่นะครับ เพราะว่ารากแตงนี่ ไม่ยาวนะครับ สั้นๆนิดเดียว แตงเป็นพืชที่อายุ สั้น ปลูกแป๊บเดียว เป็นลูก ก็ตายครับ เดี๋ยวนี่ครับดินแตกดินแข็ง รากไม่เดินนะว่าแนวว่าเนี่ยดินแข็งเลย ขนุนก็มีนะครับ เยอะเลยขนุน ขนุนเพียบเลย นะครับขนุน ดกมากเลยขนุนครับ ลูกไปใหญ่ เพราะว่ามันดก สองต้น มีต้นหนึ่ง ไปซุปก็ได้ครับขนุนนี่ ลูกเล็กๆมัน เอาไปต้มดีๆก็ก็ตำตำตำ ครับเป็นน้ำพริก นี่เห็นเขาเอาไปขายตามตลาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ